นี่
เย้เห็นตัวเองกันไหมครับผม
นี่ วีว่าพัด
วีว่าพัด
นี่สิบสามวิตามินกินวันละสอง
ว้าว vivaplus เจลลี่วิตามินนะครับผม
มาแล้ว
มาแล้ว นี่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 
มาแล้ววู้
เห็นตัวเองกันไหมครับ
ว้าววีว่าพัด้
เย วีว่าพัด
นี่ สิบสามวิตามินกินวันละสอง
มีแต่เธอจะ
ไปแล้ว นี่นี่นี่
มาแล้ววู้
ว้าววีว่าพัด้
เย วีว่าพัด
นี่ สิบสามวิตามินกินวันละสอง
ฉันจะมีแต่เธอ
ก็ไม่ได้เคยจะหวังให้เธอ
มาแล้ววู้
วีว่าพัด้
เย วีว่าพัด
นี่สิบสามวิตามินกินวันละสอง
ฉันจะมีแต่เธอ